สวัสดีค่ะ Poraya ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Doterra Thailand Doterra เนี่ยมีออฟฟิศอยู่ในเมืองไทยแล้วนะ ที่ตึกสิงห์ตรงแยกอโศกตัดกับแยกเพชรบุรี ก็คือสถานทูตญี่ปุ่นเก่านั่นเอง ถ้าใครทันเนาะ ถ้าแบบว่ารุ่นพี่พอนี่ก็ต้องทันสถานทูตญี่ปุ่นเดิมอยู่แล้วนะคะ อยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ เป็นตึกสิงห์คอร์ปอเรชั่นชั้น สิบเจ็ด เนาะ ทีนี้มีเว็บไซต์ด้วย เว็บไซต์ของ Doterra พิมพ์เลยนะ ชื่อ เอ่อ ดอทเทอร่าออนไลน์ ยี่สิบสี่ ดอท คอม เข้าไปเนี่ยมันก็จะมี เอ่อ มีอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา เราเริ่มจากการกด Home ก่อนเลย อันนี้พี่ปอมี แล็ปท็อป คู่มือการประกอบอาชีพ มันก็จะมี เอ่อ หน้า Home ก่อนนะคะ ประวัติความเป็นมาว่า Doterra อยู่ในประเทศไหน เราใช้ผลิตภัณฑ์จากพื้นที่ที่ไหนบ้าง แล้วก็การ เอ่อ สกัดน้ำมันหอมระเหยเราทำยังไง เรา support local ยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้คน local เนี่ยเก็บวัตถุดิบมาให้ทาง Doterra ผลิตเป็นน้ำมันหอมระเหย ก็เพื่อเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็จะพูด จะพูดถึงเรื่องของ Doterra เนี่ยมียอดขายที่สูงที่สุดในธุรกิจประเภท เอ็ม แอล เอ็ม แบบนี้นะคะ ก็คือคนซื้อซ้ำเยอะมากเลย หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยซื้อซ้ำเนี่ย อัตราส่วนมันก็จะน้อยกว่านี้เยอะ แสดงว่าสินค้าของเรามีควันๆใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ เพื่อให้บรรยากาศหอมใช้ เอ่อ ใช้กลิ่นพีซ กลิ่นพีซมันก็จะให้ความรู้สึกที่แบบ soft soft แล้วก็ดูสงบอยู่กับตัวเอง วันนี้ก็จะรู้ ก็คือเขาก็จะพูดถึงเรื่องว่า Doterra เนี่ยเป็นสินค้าที่มียอดซื้อซ้ำเนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของธุรกิจในประเทศ เขาพูดว่าเป็นอันดับสูงสุดในโลกของธุรกิจประเภท เอ็ม แอล เอ็ม ที่เป็นบอกต่อประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ ก็คือมันก็เป็นเหมือนการใช้สมุนไพร ก็คือสมุนไพรแต่เดิมเป็นพันๆปีที่เขาใช้กัน เพราะฉะนั้น Doterra เองก็ ก็จะให้ผลในการรักษา แล้วก็การบำบัด รวมถึงเรื่องของ spiritual เรื่องของ intuition เรื่องของแบบว่าการสื่อกับ เอ่อ พลังเบื้องสูง การที่เราสามารถนั่งสมาธิได้ดี การที่เราสามารถที่จะผ่อนคลายจิตใจ อันนี้คือเป็นผลของการใช้น้ำมันหอมและเว็บไซต์ของ Doterra นะคะ ข้อดีของเว็บไซต์อันนี้คือเป็นภาษาไทยหมดเลย งั้นพอมันเป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็ง่ายมากที่จะทำความเข้าใจ อ่านง่ายอ่านสบาย สีสันสวยงามมากเลยอะค่ะ เอ่อ ก็จะพูดถึงว่าบริษัทอะค่ะ ว่าเป็นบริษัทชั้นนำของโลกที่มีการผลิตตรวจสอบและจำหน่ายน้ำมันหอมระเหยตามมาตรฐานสากล ซึ่งเขาจะตรวจสอบเข้มมากเลยนะ แล้วก็จะพูดว่าแต่ละปีก่อตั้งปี สองศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ปัจจุบันก็ สองศูนย์สองหนึ่ง แล้วเนาะ สิบ สิบ เท่าไหร่อ่ะ สิบสาม ปีแล้วอะค่ะ ที่บริษัทก่อตั้งมาแล้วก็ถือเป็นบริษัทที่แบบยอดขายเติบโตอย่างก้าวกระโดดเป็นกราฟพุ่งสูงแบบนี้เลย เพราะเพราะว่าผลิตภัณฑ์มันมันใช้ดีจริงๆ แล้วก็ใช้เห็นผลมากๆนะคะ แล้วก็มันมีวิธีการใช้ด้วยว่าน้ำมันหอมระเหยแต่ละตัวเนี่ยใช้ยังไง ก่อนอื่นถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ ดอทเทอร่า ออนไลน์ ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบสี่ ดอท คอม แล้วก็ช่วยลงทะเบียนด้วยนะคะ จะได้รับข่าวสารเรื่องของน้ำมันหอมระเหยเรื่อยๆเนาะ แล้วก็พูดถึงวิธีการใช้ ใช้ด้วยการสูดดม ใช้ยังไง ใช้เอ่อทาใช้ยังไง แล้วบางอันเนี่ยเอ่อมันสามารถที่จะหยดน้ำกินได้ไหม อย่างนี้นะคะ วิธีการกินกินยังไงที่มันจะได้ผล แล้วก็รวมถึงว่ามันก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เขาผสมน้ำมันมาให้เสร็จแล้วก็สามารถทาโดยตรงได้โดยที่โดยที่เราไม่ต้องผสม carrier oil นะ นอกจากนั้นมันก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าสารที่อยู่ในตัวของน้ำมันแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ สารตัวนั้นน่ะมันก็คือสารประกอบที่เราเอามาทำยานั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็มีผลในการรักษา เรามีผู้เชี่ยวชาญคนไหนบ้างที่เป็นทั้ง เอ่อ founder แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำมันหอมระเหย ที่เป็นผู้ร่วมกันก่อตั้งแล้วก็ยังทำงานอยู่ในบริษัท Doterra คือถ้าจะเริ่มต้นใช้น้ำมันหอมระเหย แนะนำจริงๆเลยว่าให้เข้าไปดูในในเว็บ ดอทเทอร่า ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ดอท คอม ก่อนนะ ว่า Doterra เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร มีผลิตภัณฑ์มาจากทั่วทุกมุมโลกที่ไหนบ้าง ตัวไหนมาจากตรงไหนผลิตภัณฑ์เนี่ยมาทดสอบยังไงถึงจะปล่อยออกมาสู่คนใช้ได้นะ มีมีประโยชน์ทางด้านใดบ้าง คนที่มีความรู้ทางด้านเคมีเนี่ยก็อาจจะเข้าใจได้ลึกซึ้งมากเลย เพราะว่าจะพูดถึงสารประกอบทางด้านเคมีของแต่ละตัวแต่ละผลิตภัณฑ์ด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับเซตเริ่มต้น ถ้าเราเริ่มต้นอยากจะใช้เนี่ยมีเซตแบบสามขวด มีเซตแบบหกขวด ให้เราลองใช้ก่อนนะคะ แล้วก็วิธีการใช้ คือหลักๆที่จะลองใช้ก่อนก็เรื่องของ peppermint lavender แล้วก็ lemon นะ มันก็จะช่วยเรื่องของการนอนหลับ ช่วยเรื่องของการผ่อนคลาย นี่คือ lavender peppermint ก็จะทำให้เรื่องของการย่อยลมหายใจของหอมสดชื่น ส่วน lemon ก็เรื่องของการคือฆ่าเชื้อโรคนะคะ ใช้แบบฆ่าทำความสะอาดพื้นผิว แล้วก็สามารถช่วยเรื่องของการย่อยได้เหมือนกัน ดูเว็บไซต์ของทาง Doterra ซึ่งทำเสร็จเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ให้ข้อมูลดีมากจริงๆนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ที่พี่ปอเปิดอยู่เนาะ กำลังดูข้อมูลของ Doterra เราก็จะเข้าไปดูเรื่อยๆว่าเขามีข่าวสารอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ